Energy เนี่ยเขาจะทำหน้าที่ รับแรงนะครับ แล้วก็ส่งแรงให้ส้นเท้าเด้งกลับไป สวัสดีครับหนึ่งจาก New Balance Lover by NB2hand นะครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องระบบรองรับ ที่ ช่วง 2-3 ปีหลังนำกลับมาใช้ในรุ่นฮิตๆหลายรุ่นเลยนะครับ นั่นก็คือEnergy นะครับ ซึ่งตกลงมันเป็น พื้นชั้นกลางหรือพื้นชั้นนอกกันแน่นะครับ มันอยู่ในจุดไหนกันแน่ของรองเท้า New Balance ทั้ง 1906R แล้วก็ 2002R นะครับ เรามาเริ่มกันอย่างนี้ก่อนดีกว่า ในช่วงก่อนปี 2000 นะครับรองเท้า New Balance เนี่ยเขาจะมีเทคโนโลยีนู่นนี่นั่น เป็นชื่อเรียกเฉพาะจุดมากมายเลยครับ ทั้ง ในส่วนที่รองรับก็มี Absorb นะฮะ Absorb SBS มีเป็นตัวโฟม Activa Activa Light มีตัวล็อกตรงกลางเป็น T-Beam Stability Web โอ้มี ถ้าเป็นรองเท้าสายและสายป่านะครับ ก็จะมี Toe Protection มี Phantom Fit โอ้เยอะแยะไปหมดเลย ซึ่ง ในยุคก่อนที่ปี 2000 เนี่ยนะครับรองเท้าในชุดที่เป็นการรองรับนะครับ ก็จะมีเรื่องของแยก เทคโนโลยีย่อยๆๆๆๆแล้วก็เวลาทำเป็นรองเท้ารุ่นใหม่ขึ้นมาเนี่ยเขาจะเอาเทคโนโลยีต่างๆ มารวมกัน แล้วก็ถูกระบุไว้ในรองเท้ารุ่นนั้นๆนะครับอย่างเช่น 1906R ตัวนี้ก็จะมี Energy ใช่ไหมฮะ มี Stability Web มี N-Lock นะครับ มีอันนี้ N-Lock นะครับ ซึ่งสายจริงๆ N-Lock ก็จะเป็นข้อๆเนาะนะครับ มี Activa Light มี SB มี Absorb SBS อยู่ด้านในนะครับ แล้วก็ยางพิเศษคือ Endurance เยอะแยะไปหมดเลย ไม่เหมือนรองเท้าวิ่งในยุคปัจจุบันที่ประมาณปี 2015 เป็นต้นมานะครับ ที่มี Fresh Foam เวอร์ชัน1 หลังจากนั้นเนี่ยเจ้ารองเท้าแทบจะทุกรุ่นนะครับ ก็จะมีเทคโนโลยีไม่กี่ตัวที่เป็นเทคโนโลยีในการรองรับนะครับ อย่างเจ้าตัวนี้ก็จะเป็น Fresh Foam Fresh Foam ก็ใช้ทั้งผืนเลย ไม่เหมือนรองเท้ารุ่นก่อนๆของ New Balance ที่จะมีเทคโนโลยีอยู่ในจุดต่างๆ แตกต่างกัน แล้วเอามา mix มี mix and match มาดูว่าอยู่ตรงไหน เป็นยังไงของการสวมใส่นะครับ ก็จะ เป็นรองเท้าคนละยุคกัน โอเค หัวข้อที่เราคุยกันวันนี้ก็คือเจ้า Energy นะครับ Energy ได้กลับมา ถูกใช้ในเป็นพื้นรองเท้านะครับ ของรุ่นดัง 2 รุ่นก็คือ 2002R นะครับ แล้วก็ตัว 1906R นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย Energy เนี่ยเขาใช้มานานแล้วนะ ตั้งแต่นู้นตั้งแต่ประมาณปี 2000 ต้นๆนะครับ ก็คืออยู่ใน 1080 นะครับ อยู่ใน 860 V2 เนาะ ที่เป็นต้นแบบของเจ้า 2002R นะครับ ก็จะเป็นรองเท้าที่ มี เป้าหมายนะครับ มีความต้องการที่จะนำไปใช้เป็นรองเท้าที่มีแรงส่งนะครับ ดังนั้นเจ้า Energy เนี่ย โดยบุคลิก โดยจุดที่เขาวางเอาไว้เนี่ยเขาเอาจริงๆเลยเนี่ยเขาบอกว่ามันคือ outsole มันไม่ใช่ midsole ไม่ใช่พื้นชั้นกลางนะครับ ในข้อมูลของ New Balance เนี่ย .com เนี่ยนะครับเขาจะบอกว่า Energy เนี่ยเป็น outsole คือพื้นชั้นนอกนะครับ แต่ถ้าเราให้เราสังเกตเนี่ยตัวที่เป็น Energy เนี่ยจะคือตัวที่เป็นเจลเนี่ยครับ ตัวเนี้ยนะครับ แล้วก็มีลวดลายนะครับ พร้อมโฟม แล้วก็มียางชั้นนอก ตัวเนี้ยก็คือ 1080 นะครับ V2 นะครับ ตัวนี้คือ 2002R จะเห็นว่าลักษณะการทำเขาเหมือนกันเลยคือ Energy แต่ว่าตัวเจลมันจะแบนลงหน่อยหนึ่ง แล้วก็จะมีแบ่งขอบเขตแบบนี้นะครับ เห็นไหมฮะ และสิ่งที่เหมือนกันก็คือต้องเป็นพื้นแยกแบบนี้ 1 2 3 แล้วก็มี endurance เป็นพื้น endurance มันจึงถูกให้เรียกว่ามันเป็นพื้นชั้นนอกนะครับ คือมันมี outsole อยู่ด้วยนะครับ มาดูของในส่วนเจ้า 1906R ก็จะเป็นมีตัวเจลแบ่งเป็น 3 ส่วน แล้วก็อยู่ข้างเท้าด้านนอก ส้นเท้าด้านนอกอันนี้ก็เป็น 1080 นะครับ แต่ว่าเจลเขาจะใหญ่กว่า ก็จะถูกวางต่างกัน อันนี้เจลแทบจะเกือบรอบเลยนะครับ อันนี้เจลก็จะน้อยหน่อย แบนหน่อย ในสเปคที่เขาเขียนไว้เจ้า Energy เนี่ยทำหน้าที่อะไร Energy เนี่ยเขาจะทำหน้าที่รับแรงนะครับ แล้วก็ส่งแรงให้ส้นเท้าเด้งกลับไป เป็นลักษณะเหมือนสปริงขึ้นไปนะครับ ก็จะมีเขาก็เลยออกแบบเป็น 3 ส่วนแบบนี้นะครับ หลักๆ หน้าที่หลักๆของเขาก็คือแค่นี้เลยนะครับ อยู่ที่ว่าแต่ละรุ่นเขาจะไปเติมไปเสริมกับรองเท้ารุ่นอื่นยังไงบ้าง อันนี้คือเรื่องราวของเจ้า Energy นะครับ พื้นชั้นนอกที่ชอบทำให้เข้าใจผิดว่าเป็นพื้นชั้นกลางอยู่เรื่อย เพราะมันจะอยู่แถวกลางนะครับผมสำหรับเรื่องราวของรองเท้า New Balance ในวันนี้ก็คงเท่านี้ก่อนเจอกันคลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็แชร์นะครับสำหรับเพื่อนๆที่รักรองเท้า New Balance พูดคุยกันได้สอบถามมาได้ในช่องมีจุดไหนที่ผมมีข้อมูล เราก็จะเอามาเล่าสู่กันฟังนะครับ ขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ